สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ กับการเปลี่ยนแปลงทางดนตรีในประเทศไทยนะคะ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางดนตรีในประเทศไทยเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 ปัจจัยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง 2. การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีกับงานดนตรีค่ะ ในหัวข้อแรกเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะคะ มันจะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยทั้งหมด 4 หัวข้อ นั่นก็คือในสมัยช่วงปฏิรูปการปกครองแผ่นดินนะคะ ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ช่วงที่ 3 ก็จะเป็นสมัยรัฐนิยม และช่วงอันที่ 4 อันสุดท้ายก็จะเป็นช่วงเหตุการณ์สมัย 14 ตุลานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะสำหรับหัวข้อแรกนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยได้รับแนวคิดการมีเพลงเกียรติยศสำหรับสถาบันเนี่ยหรือบุคคลสำคัญของชาติจากชาวตะวันตก กล่าวกันก็คือประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขต้องมีเพลงสำหรับพระมหากษัตริย์ ส่งผลให้เกิดเกียรติยศขึ้นหลายเพลง เช่น ไม่ว่าจะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงมหาชัย หรือเพลงมหาฤกษ์เป็นต้นนั่นเองสำหรับเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยเกิดเมื่อครั้งทรงเสด็จไปประพาสที่เกาะชวาเมื่อปีพ.ศ. 2514 ขณะที่ประทับอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ วงดุริยางค์ของประเทศอังกฤษ ต้องการบรรเลงเพลงเกียรติยศเพื่อรับเสด็จ ในสมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ยังไม่มีเพลงเกียรติยศอะไรเลย ก็เลยใช้เพลง God Save the Queen รับเสด็จแทน และเมื่อทรงเสด็จไปยังเมืองปัตตาเวียประเทศอินโดนีเซีย ชาวฮอลันดาก็ได้สอบถามถึงเพลงประจำของพระองค์ เพื่อจะได้นำมาบรรเลงรับเสด็จเช่นเดียวกัน เมื่อเสด็จกลับสู่ประเทศไทย จึงทรงโปรดเกล้าให้ดำเนินการให้มีเพลงเกียรติยศสำหรับพระมหากษัตริย์ ซึ่งครูดนตรีไทยก็ได้เลือกเพลงบุหลันลอยเลื่อน ซึ่งเพลงบุหลันลอยเลื่อนเนี่ยมีอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 2 ได้นำเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี ในท่วงทำนองจังหวะยังไม่เหมาะสมกับการที่จะใช้เป็นเครื่องดนตรีสากลบรรเลงเท่าไหร่นัก ในเวลาต่อมาก็จึงโปรดเกล้าให้ทำทำนองเพลงที่ครูดนตรีชาวฮอลันดาเป็นผู้แต่งมาใช้ ส่วนเนื้อร้องเนี่ยเป็นบทพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจิตรเจริญ กรมพระยานิรัศรานุวัติวงศ์ ซึ่งภายหลังเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 6 ทรงปรับคำบางคำเพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อเพลงที่ใช้ร้องกันอยู่ในปัจจุบัน สำหรับเพลงมหาชัย พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจิตรเจริญ กรมพระนริศรานุวัติวงศ์ทรงพระนิพนธ์ขึ้น เพื่อใช้เป็นเกียรติยศของประธานในพิธีที่เป็นพระบรมราชานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่นะคะ เช่น องค์สมเด็จพระเทพ ส่วนเพลงมหาฤกษ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงทำทำนอง ของเก่าครั้งสมัยอยุธยามาแต่งขึ้นในทำนองเพลงของฝรั่ง ใช้ในวโรกาสที่เกี่ยวกับฤกษ์พิธี หรือช่วงเวลาสำคัญที่สุดของงาน รวมทั้งใช้บรรเลงต้อนรับประธานในพิธีในพระบรมวงศานุวงศ์ด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเข้ามาสู่ในช่วงที่2นะคะ ก็คือช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ภายหลังเนี่ยการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ก็ได้มีเพลงชาติในฉบับของพระเจนดุริยางค์นะคะ ประพันธ์ทำนองโดยขุนวิจิตรมาตราประพันธ์เนื้อเพลง แต่ใช้เป็นระยะเวลาสั้นๆ อย่างไม่เป็นทางการ พร้อมเข้ามาสู่ในพ.ศ. 2477 รัฐบาลเนี่ยได้จัดประกวดเนื้อร้องของเพลงชาติขึ้นใหม่ ปรากฏว่าไอเนื้อร้องของขุนวิจิตรมาตรายังคงใช้ได้รับรองใช้ไปอีกต่อไป แต่มีการเพิ่มเนื้อร้องของนายฉันขำวิไลต่อท้ายเข้ามาอีก2บท ทำให้เนื้อร้องของเพลงชาติยาวมาก ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเนี่ยเป็นไทย ในปี 2482 ทางราชการจึงเลือกใช้ทำนองเพลงเดิมของพระเจนดุริยางค์ โดยเนื้อเพลงเนี่ยได้เปิดให้มีการประกวด ผลปรากฏว่าเนื้อเพลงของพันหลวงสารานุปพันธ์ ซึ่งแต่งในนามกองทัพบกเนี่ยได้รับคัดเลือกและนำมาใช้อย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2482 เป็นต้นมาค่ะ ถัดมาในช่วงที่ 3 นั่นก็คือช่วงสมัยรัฐนิยม การเมืองของประเทศไทยในตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีความต้องการที่จะพัฒนาประเทศ ให้ทันนะคะ ความสมัยเหมือนอย่างเช่นตะวันตก รวมทั้งต้องการปลูกฝังให้คนไทยมีความคิดแบบชาตินิยม จึงพยายามกำหนดวัฒนธรรมใหม่ให้คนไทย จึงยึดปฏิบัติแนวคิดนี้นะคะ โดยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยในขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้ออกประกาศ รัฐนิยมถึง 12 ฉบับ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมหลายลักษณะ รวมทั้งดนตรีก็ถูกนำไปมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้สึกรักชาตินิยมด้วย ซึ่งหน่วยงานที่เป็นหลักในการดำเนินงานสร้างจิตสำนึกรักชาติก็ได้แก่ กรมศิลปากร นะคะ บุคคลสำคัญที่มีบทบาทนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ย ก็คือหลวงวิจิตรวาทการนะคะ ที่ใช้ละครเป็นเครื่องมือในการสื่อสารแนวคิดในการรักชาติ โดยละครปลุกใจเรื่องต่างๆของหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยจะเน้นเนื้อหาให้ผู้ชมตระหนักถึงความสามัคคี ความรักชาติ ความเสียสละเพื่อส่วนรวมผ่านตัวละคร บทร้อง และทำนองเพลง ดังที่ปรากฏในบทละครเรื่องเลือดสุพรรณ เรื่องรัชมนู เรื่องศึกถลาง หรือเรื่องเจ้าหญิงแสนหวี และเมื่อ มีการก่อปฏิวัติรัฐประหาร ทางรัฐบาลเนี่ยได้นำเพลงปลุกใจที่อยู่ในละครเนี่ยออกอากาศทางทีวีวิทยุกระจายเสียงนะคะ เช่นเพลงเลือดสุพรรณ จากละครเลือดสุพรรณ เพลงรักเมืองไทยจากละครเรื่องราชมนูนะคะ ศึกถลางเพลงแหลมทอง เพลงตื่นเถิดชาวไทยจากละครศึกถลางเป็นต้นนั่นเองนะคะ ถัดมาถึง ในช่วงเหตุการณ์ 14 ตุลา สถานการณ์บ้านเมืองในตอนนั้นเนี่ยมีความแตกแยกทางความคิดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่หลายของลัทธิคอมมิวนิสต์ ในขณะเดียวกันก็เกิดการ ต่อต้านลัทธิทุนนิยมตะวันตกนะคะ รวมทั้งประชาชนเนี่ยเกิดความต้องการให้บ้านเมืองมีความปกครองแบบประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ ให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาคนยากจนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ และไม่ได้รับความเป็นธรรมต่างๆ สถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจให้ศิลปินสร้างสรรค์ดนตรีและ บทเพลงออกมารับใช้สังคมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเพลงเพื่อชีวิต เพลงที่มีเนื้อหาสาระบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปในสังคม ให้เห็นความยากไร้ของคนชนชั้น ล่างนะคะ การต่อต้านสินค้าต่างชาติ ความไม่เป็นธรรม เพลงเพื่อชีวิตเนี่ยจะใช้เครื่องดนตรีง่ายๆ แล้วแต่ถนัดนะคะ ผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีตะวันออกกับเครื่องดนตรีตะวันตก วงดนตรีเพื่อชีวิตเนี่ยในยุคนั้นจะมีความหลากหลาย เช่นวงคาราวาน วงแฮมเมอร์ เป็นต้นนะคะ ช่วงเวลาดังกล่าวก็มีดนตรีในอีกลักษณะหนึ่งคือเพลงปลุกใจที่มีเนื้อหาสาระเน้นให้รักชาติรักแผ่นดินต่อต้านรัฐคอมมิวนิสต์ต่อต้านผู้ที่ทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายนะคะ ซึ่ง พอเวลาฟังก็จะรู้สึกกระตือรือร้นเกิดความฮึกเหิมกล้าหาญเพลงปลุกใจเนี่ยเป็นที่นิยมนำมาขับร้องบ่อยเช่นเพลงหนักแผ่นดินเพลงถามคนไทยเพลงอยุธยารำลึกรักกันไว้เถิดเป็นต้นนะคะ ภายหลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลามาจนถึงปัจจุบันสภาพบ้านเมืองก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นอันมาก และแม้ในช่วง บางเวลาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ภาพดนตรีก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงตาม รูปแบบ มากนักนะคะ เพียงแต่เป็นการปรับให้สอดคล้องกับสภาพสังคม นะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องความสามัคคีความจงรักภักดี นะคะ เป็นต้น ถัดมาเราจะเข้าสู่ในเรื่องหัวข้อที่2นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีกับทางดนตรี นะคะ ในด้านนี้นะคะ ก็ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ก็คือส่งผลให้การดนตรีเนี่ยมีการพัฒนาทั้งในระบบคอมพิวเตอร์ เครื่องดนตรี แล้วก็เครื่องบันทึกเสียง เครื่องขยายเสียง การปรับปรุงรูปแบบของดนตรีจนเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อโทมัส อัลวา เอดิสัน ได้คิดค้นเครื่องประดิษฐ์ สำหรับใช้บันทึกเครื่องดนตรีขึ้น นะคะ โดยเรียกเครื่องอันนี้ว่าเครื่องบันทึกเสียงเอดิสันโฟโนกราฟ ก็คือใช้เป็นชื่อของผู้ประดิษฐ์นั่นเอง ใช้ในการบันทึกทำนองและจังหวะบทเพลงเพื่อสื่อไปยังผู้ฟังได้ มีความแตกต่างไปจาก การบันทึกเพลงด้วยตัวโน้ตเหมือนแต่ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพของ นักวิทยาศาสตร์ที่ได้ประดิษฐ์เครื่องมือ บันทึกเสียงนี้ขึ้นมา ถัดมานะคะ มีการเริ่มต้นการพัฒนาระบบการบันทึก เสียงดนตรีอีกหลายรูปแบบในภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงลงในกระบอกเสียงไขขี้ผึ้ง การบันทึกเสียงลงในจานเสียงหรือแผ่นเสียง ใช้เปิดเพลงกับเครื่อง เล่นจานเสียงนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปร่างลักษณะในสมัยก่อนที่เป็นเครื่องเล่นจานเสียง นอกจากการเปลี่ยนแปลงเครื่องมือเกี่ยวกับการบันทึกเสียงแล้วเนี่ย ยังมีการปรับปรุงคุณภาพของงานดนตรีโดยนักฟิสิกส์เชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ เจ อลิส ได้ศึกษาวิธีวัด ระยะขั้นคู่เสียง โดยกำหนดให้ 1 ช่วงทบเสียงมีค่าเท่ากับ 1,200 เซน โดยแบ่งระยะครึ่งเสียงในดนตรีตะวันตกเท่ากับ 100 เซน วิธีคิดเช่นนี้ยังคงใช้มาถึงณปัจจุบัน ส่วนในประเทศไทยเนี่ย เทคโนโลยีได้มีบทบาทสำคัญในการแพร่หลายทางดนตรี ได้รับความนิยมจากนักฟังเพลงมากขึ้น มีการเปิดใช้ไฟฟ้าครั้งแรกในพระนครนะคะ โดยจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ได้มอบหมายให้ครูฝึก ทหารชาวอิตาลีผู้ดำเนินการจัดซื้อเครื่องจักรไฟฟ้าจากประเทศอังกฤษ พอเวลามีกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ย พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระเจ้า บุรฉัตร ชัยยากรนะคะ กรม พระกำแพงเพชรอัครโยธินได้ทรงเริ่มกระจายเสียงจากวังบ้านดอกไม้กระจายเสียงข่าวสารทางราชการ มีรายงานบรรเลงดนตรีวงต่างๆ ตามมาก็ด้วยวงดนตรีสากลดนตรีไทยนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสได้รับฟังข่าวสาร แล้วก็รายการเพลงต่างๆ ทั้งในพระนครแล้วก็ต่างจังหวัด ในปัจจุบันเนี่ย พัฒนาการของดนตรีก็เป็นไปตามเทคโนโลยีในระบบดิจิตอลคือนอกจากจะนำเสียงดนตรีไปสู่ผู้ฟังผ่านวิทยุกระจายเสียงแล้ว ยังพัฒนาไปสู่การเผยแพร่ ทางสถานีโทรทัศน์ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต จนถึงเข้าสู่ดาวเทียมที่ในยุคปัจจุบันถือว่าเป็นสื่อการแพร่หลายที่สำคัญในการนำเพลงไพเราะสู่กลุ่มผู้ฟังเพลงทั่วโลก ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีใน ดนตรีเนี่ยมีการพัฒนาทั้งในระบบคอมพิวเตอร์ การพัฒนาเครื่องเสียง เครื่องบันทึกเสียง ขยายเสียง มีการปรับปรุงของดนตรีให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อนำบทเพลงไพเราะให้ผู้ชมได้ฟังอย่างมีความสุขเต็มที่นะคะ ก็จบแล้วสำหรับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านดนตรีของในประเทศไทยนะคะ ยังไงก็ครูฝากให้นักเรียน ทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ สิ้นสุดภายใน